<laughs> พ่อ พ่อเฮล
<laughs>
กะยันเอ้ยพ่อ
ร้องอะไรอ่ะ
หนูขอโทษ มันมันมาอายสักนาพรเสียงหกค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ <laughs> อุ๊ย
อะไรลูก
พิษซือ
มิซื้ออย่าง
พิษซือ
เอาผิดซื้อเอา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 ซื้อ
ค่ะ นางเอกน้อย แสนวุ่นวายน้องอาอายสกุณาพรค่ะ
จักวุ่นวายบ่วุ่นวายอยู่หลังเวทีดื้อปั่นลิงหน่อยก็ยังว่าพี่น้องครับเอาลูกแหละ มื่อนี่พ่อแม่พี่น้องมาหลายเพิ่นอ่ารอบก่อนเฮากะมาแล้วนะคะรอบนี้คนใหม่กะมาอีกเพราะแล้วอยากฟังเพลงเสียได้ลูก
ค่ะ เพลงอย่างใจ
เอาโลกของพึ่งฮันดีอืมเอาขอเสียงพี่น้องอยากฟังเพลงโลกของพึ่งนะคะ
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวิตยังต้องมีดิ้นรน พึ่งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ต้องทน เพื่อชีพตน และคนร่วมเดิน
อาสสวดพี่น้องค่ะ
แม่แม่จ๋า พ่อ พ่อเฮล
<laughs> ยังลวกเอิ้นพี่น้องยังวังหนึ่งหัน
พี่น้องจ๋ามื่อนี้อาจเสียงอีหลาอาจสิบ่เต็มที่เด้อจ้าอีหลาเป็นไข้จ้า
เด็กน้อยออกงานหลายพี่น้องค่ะคันเป็นผู้ใหญ่คือจังมือข่อยกันยังไข่เนาะส่วนเด็กน้อยไข่สิบอสคันเป็นผู้อื่นนี่มันไห้มันแหย่มันนั่นแล้วได้เดี๋ยวนี้ อืม
ตัวลูกว่าจังใดอุ้ยยายสายพ่อหนูคือบ่ขืนมาเนาะ
เอาพ่อหนูก็เป็นวัดนั่นเด้ลูก
<laughs>
ขอประทานอภัยเด้อพี่น้องเด้อมือนี่
ยายสา
จ้าลูก
ว่าแม่นไอพ่อไปกินเหล้าอยู่เต็นท์พ่อแม็กสุริยาติ
ว้าย ไปกินแล้วจะได้พ่อไปนอนพักผ่อน
เฮ้ยบ่เสือดอกลอง
มาเชิญรู้สิร้องจะไหนเอา
ตัวลูกว่าจังใด จึงไล่ไปกินเหล้าทุกวัน ในยามพอนั่งกินกันพ่อตัวลูกคนนี้จังใด เอาบ่แม็กบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาไผ่นอบังใจ ถ้าบ่หรือโตนอาอายกะยันเอ้ย พ่อ
ร้องอะไรอ่ะ
หนูขอโทษ มันมัน
อันอันนี้ไม่แต่ลูกเจ้าเด้อข่อยบ่เกี่ยวเด้อ
อามาพาลูกลงพาลูกลงพาลูกร้องอหย่างอีสา
โอ้ย
เอาข่อยก็ว่าสิโลกนั่นน่ะลูกเจ้าร้องก่อนเนาะข่อย
ไอ้พ่อ
ข่อยสิเกี้ยงกับบ่ได้นี่ในอนาคตเขาที่เป็นผู้ใจค่าตัวข่อย
แล้วขอ
ผู้ใดสิมาหากินเหล้าอยู่หันมันบ่ดีต่อสุขภาพ
ว้ายอีพ่อบ่กินดอกแกอีพ่ออาบเอา
ว้า
อืมเยสาลืม